อันนี้นะครับเราออกจากงานแล้วนะครับกำลังจะไป Rest Area กันต่อนะครับ ชีวิตช่วงนี้ก็ สี่ล้อสุดๆนะ ตามพวกไปนะครับน้ำมันก็ไม่ได้เติมนะ จะหมดเดี๋ยวไปเติมที่เลสนะครับ เพลงมัน รถสวยๆเต็มเลยนะครับงานนี้ ชื่องานโฟคิงนะ อันนี้ Z นะ Z อันนี้ เอ็ม อาร์ ทู นะนี่ เอ็ม อาร์ ทู รถญี่ปุ่นสวยๆหายากเพียบๆเลย โอ้โหสลงสไลด์มาเต็มเลยนะครับ จะชนไหมเนี่ย สไลด์มาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราขับรถก่อนนะครับ นี่นะครับ รถซิ่งเต็มเลยนะครับซูเปอร์อยู่บนสไลด์นะ เอ็ม อาร์ ทู นะ เอฟ ดี ทู นะ ข้างๆนี้จะเป็นเซเว่นนะ ไม่ค่อยได้เห็นรถพวกนี้บนถนนเท่าไหร่นะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขี่กันนะ อ่าเรามาถึงกันแล้วนะครับ สองวันติดเลยนะฮะเมื่อวานก็มาวันนี้ก็มานะครับ วันนี้น่าจะรถเยอะนะเพราะว่าออกมาจากงานเมื่อกี้นะครับ เรามาถึงกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะดูนะโอ้โหรถเพียบเลยนะครับ จอดเต็มไปหมด มีใครบ้างนะ ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะครับวันนี้นะ นี่ครับมาถึงก็เจอรถสวยๆเต็มนะนี่ Porsche นะครับ เอส แอล เค เบนซ์นะ เพียบนะ มีใครบ้าง เพียบ ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะ เราก็ตับ ขับตามพวกไปครับ เอ็ม อาร์ ทู สองคันนะ เอ็ม อาร์ ทู สองคัน เอฟ ดี ทู นะ นี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้มี Starbucks ด้วยนะครับ อันนี้สามห้านะสามห้า ติดนะ อ่าพอดีรุ่นน้อง ให้ที่จอดรถนะก็เลยมีที่จอดรถนะ ของเขายัง ยังอยู่นู่นเลย เขาพอดีเขาให้ที่จอดรถเรามานะเลยมีที่จอดรถนะ โอ้รถติดมากนะครับวันนี้ น้ำมันก็หมดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขาออกขากลับเติมนะ มาเดี๋ยวก็เจอเลยนะครับแม็กแมคคาเรนนะครับ นี่ แมคคาเรนนะครับ มีรถอะไรสวยๆบ้างนะครับ ซูบารุนะ นี่ เจ็ดหนึ่งแปดนะ สามห้าสามห้า เอฟ เอ็น ทู นะครับ เอฟ ดี Toyota เอฟ ที แปดหก ว่า สัตว์นะ ออดี้ทีที อันนี้สวยนะครับ ทีสามเก้านะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ฮามัน ตัวรอง อันนี้ก็สวยนะครับซูบารุ คันนี้นะครับเป็น R R สามสามนะฮะ เอ็น วัน นะ เห็นว่าสิบล้านนะฮะ สิบล้าน สิบล้าน สามสาม เอ็น วัน ยังทำไม่เสร็จเลยนะไม่ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ไม่เยี่ยมเลย เฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ Z ตรงนี้ Z ว้าว แรงคาร์บอนด้วยนะฮะ Z เป็นฝูงเลยฮะเทียบ แกง Z เลย Z เราเต็ม ห้าคันต้องมี หกคันอันนี้อะไรนะ นี่ ก็ Z นะ
ทีเด็ดคนนี้ โคตรเจ๋ง
ไฟแดง เพียบ
งานที่คุณว่า ไม่ ทะลักมานี่กันต่อ
เออก็งานนั้นแหละก็งานที่พี่ไปมาเมื่อกี้ด้วย
นี่ เก้า เก้าอะไรพี่เก้าเก้าสามเฮ้ย
เก้า เก้าเก้าสามเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
โอ้คันนี้ซิ่งดีเนาะ ซีวิกอะ นำจอ
อะไรพี่
รถแมท
อ๋อ
คลิปนี้เรากลับกันแล้วนะครับร้อนมากนะครับวันนี้อากาศร้อน พาชมนะครับ ร้อนนะครับอยู่ไม่ไหวรถเต็มเลย วันนี้รถเยอะมากนะครับ เพียบ เอฟ แอล เอฟ แอล นะ ถ่ายมาซีวิคาราซีลาน ไอแปดไอเฟอร์รารี่นะ เฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ ตระกูล Z นะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดนะ ข้างหน้า แปดนะ เก้า Z สิบคัน สิบเอ็ดคัน สิบสองคัน Z สิบสองคัน โอเค เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันด้วยนะครับ ตอนนี้เตือนแล้วนะ คลิปนี้ลากันไปแล้วครับบ๊ายบาย การมาจอดเขาหลายที่นะฮะเราเติมน้ำมันกันนะ อุดหนุนครับตรงนี้ เอาเก้าห้าเต็มถังครับเบนซินครับเบนซิน
เบนซิน
ครับ